สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงในเครือบริษัท Auto Gallery ค่ะ และสำหรับวันนี้ค่ะ เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับ Next Gen Ranger Wildtrak ค่ะ วันนี้พามาเป็นขับสอง เทอร์โบคู่มาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด รุ่นนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรให้กำลังแรงม้าสูงสุด สองร้อยสิบ แรงม้าและแรงบิด ห้าร้อย นิวตันเมตร ราคาจะจำหน่ายรวมสีพิเศษแล้วนะคะ สุทธิค่าตัวน้องอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนั่นเอง เดี๋ยวพาชมรอบคันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ลูกค้าเลือกเปลี่ยนค่ะ เป็นตัวกระจังหน้านะคะ กระจังหน้าทรงแรปเตอร์ที่พี่ๆคุ้นเคยกันดีอยู่แล้วนั่นเอง กระจังหน้าตัวนี้มาพร้อมกับตัวอักษรค่ะ F O R D แบบนี้เลยวันนี้คุมโทนสีขาวตัดดำนะคะ เลือกตัวอักษรวันนี้เลยเลือกเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ไฟ แอล อี ดี ค่ะ สาม จุดที่กระจังหน้ามีมาให้ค่ะสำหรับไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Multi Reflector นะคะ จากโรงงานมาพร้อมกับระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟ Daytime Running Light สีแคมแสงสีขาว เสริมความโดดเด่นให้ไฟหน้าติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้าเข้าไปค่ะ ตัวชิ้นงานเป็นสีดำด้านรับกันกับตัวกระจังหน้าเลย และสำหรับกันชนหน้าค่ะรุ่นนี้นะคะ กันชนหน้าเป็นสีเทากาไฟนั่นเอง ชายกันชนเป็นสีเงินพร้อมตะขอลากจูงคู่หน้ามาให้ที่มีมาจากโรงงานทั้งซ้ายและขวาเลยสำหรับไฟตัดหมอกค่ะเป็น แอล อี ดี อยู่แล้วนะคะ จากโรงงานเพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง รุ่นนี้มีระบบ lane keeping ให้ด้วยนะคะสำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ สิ่งที่มาจากตัวรถค่ะ ก็คือตัวคิ้วล้อขนาด สาม นิ้วสีดำผิวเป็นเปลือกส้มนั่นเอง ล้อเป็นล้อเดิมเลยวันนี้ค่ะ เน้นสมรรถนะการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้นประหยัดน้ำมันและรีดน้ำนั่นเอง ขนาดรอบวงแม็กเดิมค่ะ สิบแปด นิ้วแม็กเป็นสีเทากาไฟจับคู่กับยางกูเดียซีรีส์ยาง สองห้าห้า หกสิบห้า อาร์ สิบแปด ค่ะ โช้คเป็น monotube นะคะสำหรับรุ่นนี้และมาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลย แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ พร้อมครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟค่ะ มีระบบ blind spot แจ้งเตือนที่กระจกมองข้างไฟเลี้ยวกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาไฟส่องสว่างข้างตัวรถ ด้านบนราวหลังคา Wildtrak มีมาอยู่แล้วจากโรงงานนะคะ เป็นสีเงินแบบนี้เลย กันสาดสี่ชิ้นเป็นของแท้ของทาง Ford เลยค่ะ ความเข้มของฟิล์มเลือกเพิ่มเติมได้ เพิ่มเติมค่ะ ด้านข้างตัวรถจะเป็นตัวเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านค่ะ ตัวนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือแล้วก็ทำให้รถดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นมาต่อค่ะคำว่าอะคริลิก Wildtrak อันนี้ไม่ได้มาจากโรงงานนะคะทำการติดเพิ่มเติมนั่นเอง บันไดข้างค่ะชายบันไดเป็นสีเงิน พร้อมกับร่องระบายน้ำและพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่น มาต่อที่ด้านท้ายกันบ้างค่ะสำหรับด้านท้ายกระบะนะคะ ที่เพิ่มเติมในวันนี้ค่ะ จะเป็นตัวครอบฝาถังน้ำมันค่ะ ชิ้นงานเป็นสีดำด้านแบบนี้ แล้วก็เอกลักษณ์สำหรับรุ่น Wildtrak นั่นก็คือ sport bar สองชั้นนั่นเอง ด้านบนสีเทากาไฟด้านข้างสีเงิน พร้อมกับวันนี้ค่ะตกแต่งนะคะทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยสติกเกอร์คำว่า Ranger บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะเป็น แอล อี ดี เสริมความโดดเด่นให้ไฟท้ายเป็นตัวชิ้นงานครอบไฟท้ายนั่นเอง ฝาท้ายเป็น Easy Lift ค่ะ มีเหล็ก torsion bar ผ่อนแรง ช่วงท้ายกระบะมีช่องต่อไฟ สิบสอง โวลต์และ สองร้อยสามสิบ โวลต์ค่ะ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่ สาม โลโก้ฟอร์ดกล้องถอยหลังฝังใต้โลโก้ ปั๊มคำว่า Ranger ค่ะ เพิ่มมิติโดยการติดสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger สีดำแบบนี้เลย ชายกันชนเป็นสีเทากาไฟค่ะ และมาพร้อมกระเตือนกันชนด้านหลังนั่นเองนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดค่ะ ชอบรูปแบบการตกแต่งเรียบหรูดูดีในวันนี้สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย หรือถ้าพี่ๆมีรูปแบบการตกแต่งที่ดูอยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกันนะคะ ช่องทางการติดต่อเก่งกี้ค่ะ เบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ และเข้าไปรับชมรูปแบบการตกแต่งเพิ่มเติมของ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ค่ะ รับชมแล้วเก่งกี้ฝากช่วยกดไลค์นะคะ และกดแชร์กดติดตามเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาดในการรับชมคลิปถัดๆไปของเก่งกี้นั่นเองสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย